สวัสดีนักเรียนที่น่ารักวันนี้อาจารย์จะมาสอนหน่วยที่ 2 การป้องกันอันตรายจากการทำงานนำเสนอหลักการและวิธีการป้องกันอันตราย เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน ให้กับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ
หัวข้อเรื่อง 1 การป้องกันอันตรายจากการทำงาน ภาพรวมของมาตรการความปลอดภัย 2. การป้องกันอันตรายส่วนบุคคล อุปกรณ์ป้องกันที่จำเป็น 3. การป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้า และการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย 4. การป้องกันอันตรายจากแก๊สหุงต้ม การใช้งานและการจัดเก็บ 5. การป้องกันอันตรายจากสารเคมี การจัดการสารเคมีที่ถูกต้อง 6. แนวทางในการตรวจเครื่องจักร ไฟฟ้า สารเคมี สภาพแวดล้อม และการกระทำที่ไม่ปลอดภัย
2.1 การป้องกันอันตรายจากการทำงาน 1. การป้องกันควบคุมที่แหล่งกำเนิด ลดหรือขจัดอันตรายตั้งแต่ต้น ออกแบบวิศวกรรมความปลอดภัย หลักการป้องกันอันตรายตามเกียรติศักดิ์บัตรสูงเนิน 2557 เน้นการควบคุมที่แหล่งกำเนิดเป็นอันดับแรก 2. การป้องกันควบคุมที่ทางผ่าน ลดความรุนแรงของอันตราย เพิ่มระยะห่าง หรือสิ่งกั้น เนื้อหาจบ
การควบคุมอันตรายในการทำงาน 1. การป้องกันควบคุมที่ตัวบุคคล ใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล เป็นมาตรการสุดท้ายที่พิจารณา 2. ความเสี่ยงต่ออันตราย อุปกรณ์เสียหาย อาจสัมผัสอันตรายโดยตรง ยากต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เฉลิมชัย ชยกิติพร 2541 เสริมว่าควรควบคุมที่แหล่งหรือสิ่งแวดล้อมก่อน หากไม่ได้ผลจึงควบคุมที่ตัวบุคคล
การควบคุมป้องกันที่แหล่งหรือสิ่งแวดล้อม 1. ใช้วัตถุเคมีที่ปลอดภัย ลดพิษ หรือแทนที่สารอันตราย 2. เปลี่ยนกระบวนการผลิต ลดความเสี่ยงคนงาน ใช้เครื่องจักรอัตโนมัติ 3. แยกงานอันตราย ลดจำนวนคนสัมผัสอันตราย 4. ควบคุมฝุ่นละออง พ่นน้ำ หรือใช้ระบบครอบปิด
มาตรการควบคุมสิ่งแวดล้อมต่อเนื่อง 5. ติดตั้งเครื่องดูดอากาศ ดูดฝุ่น ไอระเหย ควัน 7. จัดระเบียบสถานที่สะอาดเรียบร้อยเสมอ 8. ลดเวลาปฏิบัติงานในที่เสี่ยงอันตราย 9. ตรวจสอบสิ่งแวดล้อม เฝ้าระวังและแก้ไข
2.2 อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล หรือ PPE 1. ความหมายของ PPE อุปกรณ์สวมใส่ขณะทำงาน ป้องกันอันตรายจากสภาพแวดล้อม 2. วิธีป้องกันอันตราย แก้ไขวิศวกรรมก่อน PPE ใช้เสริมในกรณีจำเป็น 3. วัตถุประสงค์ ป้องกันอวัยวะร่างกาย ลดความเสี่ยงสัมผัสอันตราย 2.3 การป้องกันอันตรายจากระบบไฟฟ้า กระแสไฟฟ้ามีอันตรายสูงมาก ผู้ใช้งานควรมีความรู้ ความเข้าใจในการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้า 220 โวลต์ แรงดันไฟฟ้าสำหรับใช้ในบ้านเรือน ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในการทำงานกับไฟฟ้า 380 โวลต์ แรงดันไฟฟ้าสำหรับอุตสาหกรรม
การนำไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์ 1. พลังงานกล ขับเคลื่อนเครื่องจักร 2. แสงสว่าง หลอดไฟ โคมไฟ 3. สื่อสาร แบตเตอรี่โทรศัพท์ 4. พลังงานอุปกรณ์ จ่ายไฟให้อุปกรณ์ 5. แม่เหล็ก อำนาจแม่เหล็ก 6. ปฏิกิริยาเคมี กระตุ้นปฏิกิริยาเคมี
การป้องกันไฟไหม้จากไฟฟ้า ขจัดแหล่งความร้อน แก้ไขไฟฟ้าลัดวงจร ขันหัวต่อสายไฟให้แน่น ใช้ฟิวส์หรือเบรกเกอร์ให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงการใช้ไฟเกินกำลัง ตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าสม่ำเสมอ สาเหตุเหล่านี้คือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้จากไฟฟ้า
คู่มือความปลอดภัยจากไฟฟ้า แก๊ส และสารเคมี เรียนรู้และเข้าใจอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากไฟฟ้า แก๊ส และสารเคมี พร้อมแนวทางการป้องกันที่ถูกต้องและปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของคุณและคนรอบข้าง
การป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าและอัคคีภัย อันตรายจากไฟฟ้าดูด ร่างกายสัมผัสวงจรไฟฟ้า กระแสไฟไหลผ่านอวัยวะสำคัญ อาจถึงแก่ชีวิตหากปริมาณมาก อันตรายจากเพลิงไหม้ไฟฟ้า เกิดจากประกายไฟ ความร้อนสูงผิดปกติ องค์ประกอบเพลิง เชื้อเพลิง ความร้อน ออกซิเจน มาตรการความปลอดภัยทางไฟฟ้า ออกแบบและติดตั้งอุปกรณ์ปลอดภัย ใช้เครื่องตัดไฟอัตโนมัติ ใช้วัสดุไม่นำไฟฟ้า กำหนดมาตรฐานอุปกรณ์ จัดซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าได้มาตรฐาน อบรมความรู้ผู้ปฏิบัติงาน การทำงานอย่างปลอดภัย ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย การตรวจสอบก่อนใช้งาน ตรวจสอบสายไฟ จุดต่อสาย โคมไฟต้องมีที่ครอบป้องกัน ข้อควรปฏิบัติสำคัญ ให้ช่างดำเนินการซ่อมแซม ห้ามจับสายไฟขณะมีกระแส ห้ามใช้อุปกรณ์ขณะมือเปียก การติดตั้งและการบำรุงรักษา ต่อเปลือกหุ้มโลหะลงดิน มีผู้ควบคุมมอเตอร์ หม้อแปลง หมั่นทำความสะอาดอุปกรณ์
การป้องกันอันตรายจากแก๊สหุงต้ม LPG แก๊สปิโตรเลียมเหลว LPG จากการกลั่นน้ำมันดิบ แยกแก๊สธรรมชาติ องค์ประกอบแก๊ส มีเทน ผลิตไฟฟ้า CNG อีเทน บวกโพรเพน ปิโตรเคมี โพรเพน บวกบิวเทน LPG ใช้เป็นเชื้อเพลิง ครัวเรือน นิยมใช้หุงต้ม หลากหลายอุตสาหกรรม
การติดตั้งถังแก๊สหุงต้มอย่างปลอดภัย ห่างเตาไฟ 1.5 เมตร รักษาระยะปลอดภัย ห่างอุปกรณ์ไฟฟ้า เลี่ยงประกายไฟ อากาศถ่ายเทสะดวก ภายนอกอาคารดีที่สุด เคลื่อนย้ายสะดวก ไม่กีดขวางทางเข้าออก ตั้งบนที่ราบและแข็ง มั่นคง ป้องกันการล้ม
การรับมือแก๊สรั่วและเพลิงไหม้แก๊ส ตรวจสอบรอยรั่ว ใช้น้ำสบู่ลูบตามจุดต่างๆ สังเกตฟองอากาศผุดขึ้น เมื่อแก๊สรั่ว หนักกว่าอากาศ ห้ามเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า ห้ามกระทำใด ๆ ให้เกิดประกายไฟ วิธีปฏิบัติ ปิดวาล์วถังแก๊สและหัวเตา เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศ แจ้งร้านค้าแก๊สโดยด่วน ป้องกันและระงับอัคคีภัย หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์และถังแก๊ส ติดตั้งเครื่องดับเพลิงที่เหมาะสม ฝึกฝนการใช้งานเครื่องดับเพลิง
วิธีสังเกตถังแก๊สหุงต้มที่ได้มาตรฐาน มีชื่อผนึกบนวาล์วถัง ป้องกันการปลอมแปลง มีเดือนปีตรวจสอบล่าสุดไม่เกิน 5 ปี มีข้อความอันตรายห้ามกลิ้ง ห้ามกระแทก ความปลอดภัยในการขนย้าย มีเครื่องหมายมอก มาตรฐานอุตสาหกรรม มีเครื่องหมายผู้ค้าแก๊ส ปตท เอสโซ เชล ยูนิ
การป้องกันอันตรายจากสารเคมี ความหมายของสารเคมี อนินทรีย์ หรืออินทรีย์ ระบุโมเลกุลได้ สถานะ ของแข็ง ของเหลว แก๊ส สารเคมีติดไฟง่าย ระมัดระวังการใช้งาน สารเคมีบางชนิดระเบิดได้ จัดการด้วยความระมัดระวัง
ข้อควรรู้เกี่ยวกับอันตรายจากสารเคมี 1. ไอระเหย เพิ่มความชื้นอากาศ ลดความบริสุทธิ์ 2. สัมผัสไอระเหย ระคายเคืองตา จมูก ผิดปกติในกระเพาะ 3. เข้าตา ระคายเคืองรุนแรง โดยเฉพาะสารเคมีร้อน 4. ค่ามาตรฐาน ปฏิบัติงานปลอดภัยตามค่าที่กำหนด
ความปลอดภัยจากสารเคมี คู่มือสำหรับผู้บริหารและพนักงาน การมีสุขภาพดีและปลอดภัยในที่ทำงาน ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ฝ่ายบริหารมีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย เฝ้าระวังสิ่งแวดล้อม และให้คำแนะนำเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายแก่พนักงาน
ความเป็นพิษของสารอันตราย สารระคายเคือง ทำให้คันแสบร้อน หรือเกิดแผล เช่น กรดต่างๆ แอมโมเนีย ก๊าซคลอรีน สารเหล่านี้เป็นอันตรายต่อผิวหนังและระบบทางเดินหายใจอย่างรุนแรง สารทำให้หมดสติ แทนที่ออกซิเจนในร่างกาย เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ไซยาไนด์ การสัมผัสสารเหล่านี้อาจทำให้เสียชีวิตได้ สารเสพติด อันตรายต่อระบบประสาท เช่น เบนซิน อะซิโตน อีเทอร์ คลอโรฟอร์ม ทำให้ปวดศีรษะ เวียนหัว และมึนงง
ผลกระทบจากสารเคมีต่อสุขภาพ อันตรายต่อโลหิต ตะกั่วกดไขกระดูก ทำให้เม็ดเลือดแดงน้อยลง เกิดภาวะโลหิตจาง ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายขาดเม็ดเลือดแดงที่เพียงพอ ในการขนส่งออกซิเจน อันตรายต่อกระดูก ฟอสฟอรัสและแคลเซียมสูง ทำให้กระดูกผิดรูปหรือเปราะได้ ส่งผลให้ความแข็งแรงของกระดูกลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อการแตกหัก อันตรายต่อระบบหายใจ ฝุ่นทรายและฝุ่นถ่านหิน ทำให้เกิดพังผืดในปอด ลดความจุอากาศ ทำให้หายใจลำบาก และเกิดโรคปอดเรื้อรัง
สารเคมีอันตรายต่อพันธุกรรม สารก่อมะเร็ง เช่น สารกัมมันตภาพรังสี สารหนู แอสเบสตอส นิกเกิล ไวนิลคลอไรด์ และเบนซิน สารเหล่านี้กระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ที่ผิดปกติ สารก่อกลายพันธุ์ ทำลายโครโมโซม ส่งผลกระทบต่อลูกหลาน เช่น สารกัมมันตภาพรังสี สารฆ่าแมลง โลหะบางชนิด และยาบางชนิด สารเหล่านี้ส่งผลให้ทารกเกิดมาพร้อมอวัยวะไม่สมบูรณ์
สารเคมีที่ใช้และพบในโรงแรม สารเคมีที่ใช้ในโรงแรมมีหลายประเภท ทั้งสารทำความสะอาดและสารเคมีอื่น ๆ สารทำความสะอาด สังเคราะห์ น้ำยาล้างจาน สบู่ แชมพู ผงซักฟอก และน้ำยาทำความสะอาดพื้น สารจากธรรมชาติ เช่น น้ำมะกรูด มะขามเปียก และเกลือ เป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบ่งตามวัตถุประสงค์ ทำความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้า ภาชนะ และห้องน้ำ มีคุณสมบัติแตกต่างกัน
คุณสมบัติของสารทำความสะอาด กรดและเบส สารทำความสะอาดมีทั้งกรดและเบส ทดสอบได้ด้วยกระดาษลิตมัส การทราบคุณสมบัติช่วยให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย อันตรายจากกรด สารทำความสะอาดห้องน้ำบางชนิดมีกรดกัดกร่อนหินปูนและพื้นผิว ทำให้สึกกร่อนและเป็นอันตรายต่อผู้ใช้
การใช้ปริมาณมากเกินไปไม่เพิ่มประสิทธิภาพ แต่สิ้นเปลืองและทำลายสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ LPG LPG หรือแก๊สหุงต้ม เป็นเชื้อเพลิงอเนกประสงค์ ใช้ในครัวเรือนและธุรกิจทั่วโลก พิษภัยของสารปนเปื้อนในอาหาร สารเร่งเนื้อแดง ทำให้มือสั่น หัวใจเต้นเร็ว คลื่นไส้ เป็นอันตรายต่อระบบหัวใจ สารกันรา ทำลายเซลล์ร่างกาย ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เป็นแผลในกระเพาะอาหาร อาจถึงตายได้หากได้รับปริมาณมาก
สารปนเปื้อนในอาหาร ผลกระทบรุนแรง 25-35 มิลลิกรัม ต่อเดซิลิตรเลือด กรดซาลิซิลิก เข้มข้นในเลือด อาจทำให้เกิดอาการอาเจียน หูอื้อ ไข้ต่ำ ความดันโลหิตต่ำ และช็อกได้ อันตรายต่อเซลล์ สารกันราทำลายเซลล์ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ทำลายวิตามิน B1 สารฟอกขาวในปริมาณสูง ทำลายวิตามิน B1 ทำให้หายใจขัด ความดันโลหิตต่ำ และอาจเสียชีวิตได้
สารเคมีอันตรายในอาหารที่ต้องระวัง สารบอแรกซ์หรือน้ำประสานทอง ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด และเป็นพิษต่อตับ ไต และสมองได้ 1. พิษต่อตับไต บอแรกซ์สะสมในร่างกาย 2. ระคายเคืองลำไส้ และกระเพาะอาหาร 3. อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด
ภัยร้ายในอาหาร ฟอร์มาลิน หรือฟอร์มาลดีไฮด์เป็นสารอันตราย ห้ามใช้ในอาหาร แต่ยังพบว่ามีการนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ เพื่อรักษาความสดของอาหารบางชนิด ระคายเคืองทางเดินอาหาร การบริโภคอาหารปนเปื้อนฟอร์มาลินทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรง ร่างกายอ่อนแอ การสัมผัสเป็นประจำทำให้สารสะสมและร่างกายอ่อนแอลง สารก่อมะเร็ง ฟอร์มาลินเป็นสารก่อมะเร็งในสิ่งมีชีวิต เป็นอันตรายต่อสุขภาพในระยะยาว
การตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าและไฟฟ้าที่ใช้กับเครื่องมือและเครื่องใช้ เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และรับรองความปลอดภัยในการทำงานสำหรับช่างไฟฟ้า ผู้ตรวจสอบความปลอดภัย และผู้ดูแลอาคาร การทำความเข้าใจขั้นตอนการตรวจสอบอย่างละเอียด จึงเป็นหัวใจ
การตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างละเอียด 1. ตรวจสอบฟิวส์และเบรกเกอร์ ตรวจสอบขนาดฟิวส์ที่เหมาะสม ป้องกันการใช้ลวดทองแดงแทนฟิวส์ 2. แผงควบคุมระบบไฟฟ้า ต้องแน่ใจว่ามีการต่อสายดินที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัย
3. สภาพอุปกรณ์ไฟฟ้า ตรวจสอบปลั๊ก สวิตช์ และอุปกรณ์อื่น ๆ ไม่ให้แตกชำรุด 4. เครื่องจักรและสายดิน ตรวจสอบเครื่องจักรว่ามีสายดินหรือไม่ และต่อถูกต้องตามมาตรฐาน 5. มาตรฐานอุปกรณ์ ยืนยันว่าสวิตช์ ฟิวส์ เบรกเกอร์ ได้มาตรฐานการไฟฟ้า 6. การติดตั้งใกล้สารไวไฟ ระมัดระวังการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าใกล้แก๊ส หรือสารไวไฟ 7. การป้องกันสายไฟฟ้าแรงสูง ตรวจสอบการป้องกันสายไฟฟ้าแรงสูง และหม้อแปลงไฟฟ้าเป็นพิเศษ
การตรวจสอบสารเคมีและสภาพแวดล้อม การตรวจสอบสารเคมี สังเกตฝุ่น ควัน หรือกลิ่นฉุน ตรวจสอบผิวหนังระคายเคือง สังเกตสารเคมีหกหรือเคลื่อนย้ายไม่ปลอดภัย พนักงานต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคล พนักงานมีอาการเกี่ยวข้องกับสารเคมีหรือไม่ การตรวจสอบสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ตรวจสอบแสง เสียง และความร้อน สังเกตอาการผิดปกติของร่างกายพนักงาน ตรวจสอบเครื่องจักรไม่ได้มาตรฐานหรือขาดการบำรุงรักษา การตรวจสอบการกระทำที่ไม่ปลอดภัย สังเกตการแต่งกายไม่เหมาะสม เช่นเสื้อผ้าหลวมสกปรก ตรวจสอบพฤติกรรมประมาทหรือใจลอย ประเมินความรู้กฎระเบียบความปลอดภัย ตรวจสอบการใช้เครื่องมือผิดประเภท หรือไม่ได้มาตรฐาน และตรวจสอบพฤติกรรมการปฏิบัติงานผิดขั้นตอน การปฏิบัติการป้องกันการบาดเจ็บ